อายุขัย หกสิบรอบระบอบรัฐ ได้แจงจัดสิ้นเกษียณเปลี่ยนวิถี เคยทุ่มเท มุ่งมั่นงานนานหลายปี มาวันนี้ต้องถึงคราได้วางมือ เกียรติเกริกก้องคุรุชนเสียสละ มีมานะบากบั่นให้ยึดถือ เกียรติยศแซ่สองก้องระบือ นามนี้คือครูไทยข้าแผ่นดิน อนุบาลโนนสะอาดถือใจมั่น ได้รังสรรค์จัดงานประสานศิลป์ แด่แม่ครูคุณูปการก้องธานิน องค์เทวินตรีโลกนาถประสาทพร บังคมคันวันธนีขึ้นเหนือเกตพรวิเศษแซ่สองก้องสลอน เหล่าทวยเทพร่วมยินดีประนมกร เสกร่ายพรวิมุกติสุขชั่วนิรันดร์
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตา
นางพัชราภรณ์ มหิพันธ์
มได้จริง
ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าทับหนึ่ง แขวงบางนา เขตพระโขนง จังหวัดกรุงเทพมหานคร
ฉันรู้สึก
ที่อยู่ปัจจุบัน
โชคดีที่ได้เกิดมา
บ้านเลขที่สองสองหมู่ สอง ตำบลโนนสะอาด
สวมเครื่องแบบสม
อำเภอโนนสะอาด
ยาข้าราชการ
จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา
และได้ทำ
ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
หน้าที่สำคัญ
โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
แห่งไทย
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
โรงเรียนอรรถวิทย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
เหมือนคำสัตย์
โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย
สัญญาที่มอบเอาไว้
ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต
ด้วยหลักการ
เอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
หลักธรรม ใจ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
เกียรติ
ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประวัติครอบครัว
เดินตาม
บิดาชื่อคุณพ่อชั้น ทัดศรี มารดาชื่อคุณแม่ทองอยู่ ทัดศรี
เติมเต็มความ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้สมรสกับนายสุรพลมหิพันธ์ มีบุตรธิดารวมกันสองคนคือ
ให้แผ่น
นางสาวอาทิตยามหิพันธ์ และนายอดิศรมหิพันธ์ ประวัติการรับราชการ วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
คน
ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ สาม โรงเรียนบ้านแสงอรุณ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคาย
ด้วยสัจจะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ สี่
ฉันภูมิใจที่ทำ
โรงเรียนบ้านบุญทัน สปอ.สุวรรณคูหา สพจ.อุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ สี่ โรงเรียนบ้านนาหลัก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ ห้า โรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ ห้า โรงเรียนบ้านโศกรังโนนสว่าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลโนนสะอาด
ได้ทำ
ผลงานที่ภาคภูมิใจ
หน้าที่
หนึ่ง รางวัลครูผู้สอนดีเด่น
รับใช้
ระดับก่อนประถมศึกษา
พ่อหลวง
สปจ.อุดรธานี ติดต่อกัน สอง ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สอง ได้รับการเชิดชูเกียรติ เป็นครูดีในดวงใจ สพอ.โนนสะอาด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาม รางวัลโอเบกอวอร์ด สพป.อุดรธานีเขต สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สี่ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ครุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้า ครูผู้สอนโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับตราพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สามครั้งต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก ครูผู้สอนระดับปฐมวัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับปฐมวัย โรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คติประจำใจ คติประจำใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน การเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับที่คาดหวังผลตอบแทน คติประจำใจในการทำงาน การทำงานที่มุ่งหวังผลประโยชน์และผลผลิต มีค่ายิ่งกว่าการทำงานที่มุ่งหวังผลประโยชน์ส่วนตน
คุณครูกาญจนามนัสศิลา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนา บ้านเลขที่
เป็น
สี่สิบ
ดาวด้วยมือของใคร
หมู่ที่ห้า บ้านเสาเล้า
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ตำบลโพสีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแท
ที่อยู่ปัจจุบัน
น
บ้านเลขที่ห้าหนึ่งแปดหมู่ที่หนึ่ง
เพียงเราพบโคจรวิธี
บ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาด
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด
ครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส
โรงเรียนบ้านเสาเล้าผักชีศรีสวัสดิ์ มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่น
จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ปกส.ชั้นสูงเอกการสหกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ความรักที่ครูเป็นผู้สร้า
ครุศาสตร์บัณฑิต เอกการแนะแนวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ง ร้อยใจ
ครุศาสตร์บัณฑิต
รวมความรักมากราบ
วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปริญญาโท
ดาวเป็นไม้มาเคล้าใจ
วิชาเอกการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้
ครู
มหาวิทยาลัยอีสาน
สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งอาจารย์หนึ่ง
กลายเป็นสองมือ
ระดับสาม วันที่ยี่สิบหกเดือนมิถุนายน
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
วิต
ที่โรงเรียนคำไฮพิทยาคม อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ย้ายมาโรงเรียนอนุบาลโนนสะอาด เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ประวัติด้านครอบครัว สมรสกับร้อยตำรวจเอกกันพิพัฒน์มนัสศิลา มีบุตรจำนวนสามคน ดังนี้ หนึ่ง นายชนะภัยมนัสศิลา ประกอบอาชีพส่วนตัว ด้านโปรแกรมเมอร์
ดาวดวงที่สดใส
สอง นางธิตินันแก้วดวง
ทุ่มเทกายและใจ
พนักงานราชการ
ด้วยแรงแห่งรัก
สำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดหนองคาย
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
และสาม นายณัฐวัฒน์มนัสศิลาประกอบอาชีพธุรกิจ
เพื่อความรัก
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ร้านสอเจริญยนต์อุดรธานี
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง
ร้อยใจ
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
รวมความรักมากราบแทบเท้า
ครูผู้สอนดีเด่น กิจกรรมทักษะภาษาอังกฤษดีเด่น
ร้อยดาวเป็นไม้มาเคล้า
สำนักงานประถมศึกษาอุดรธานี
ใจ ครู
สอง ปีพุทธศักราช
สองมือ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้
เป็นบุคลากรต้นแบบด้านการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ
ชีวิ
สาม
ต
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง ครุศาสตร์มอบเกียรติบัตร ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือหน่วยงานต้นสังกัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี คุรุสภา ห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ต้นแบบครูผู้สร้างคน ทำงานทดแทนคุณแผ่นดิน ตามรอยเบื้องพยุคลบาท พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน
นางวิภารัตน์ เหล่าชุมพล ตำแหน่งครู เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สาม หมู่ที่หนึ่ง บ้านโนนสะอาด ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สองเก้าสี่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านโนนสะอาด ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น ป สี่ โรงเรียนบ้านโนนสะอาด จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป เจ็ด โรงเรียนบ้านโนนสะอาด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า โรงเรียนสตรีราชินูทิศ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง ปกสสูง วิทยาลัยครูอุดรธานี สาขาการสหกรณ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏอุดรธานี วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ประวัติครอบครัว บิดาชื่อนายสุดใจชัยหานิต มารดาชื่อนางหลั่นชัยหานิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้สมรสกับนายเมธีเหล่าชุมพล มีบุตรธิดารวมกันสองคน หญิงหนึ่งคน ชายหนึ่งคน คนที่หนึ่ง ชื่อนางสาวเมธาวีเหล่าชุมพล จบการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต การบัญชี ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ร้านป่านิชเจริญทรัพย์ คนที่สอง นายเมธาพัฒน์ เหล่าชุมพล จบการศึกษา ปวช สาขาช่างยนต์ ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ร้านป่านิชการเกษตร ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านนาเจริญ ตำบลหนองเลิง อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย สำนักงานการประถมศึกษา จังหวัดหนองคาย สปจ.หนองคาย ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับก่อนประถมศึกษา สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอบึงกาฬ สปอ.บึงกาฬ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครูผู้สอนโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์ น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สามครั้งต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัด สาม ครูผู้สอนระดับปฐมวัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เสริมค่าคุณ
คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ดุจแสงหิ่งห้อยกลางป่า ขจัดความมืดนานา สร้างเสริมปัญญาคงมั่น ศรัทธาหน้าที่พร้อมพลีสุขสารพัน เขาอยู่อย่างผู้สร้างสรรค์สมคำขวัญครูผู้ให้ จากแสงเลือนลางระหว่างยอดดอย เริ่มส่องประกายใหญ่น้อย ความรู้เรื่องดอยน้อยใหญ่ แต่ครูบนดอยผู้คอยสร้างสรรค์ชาติไทย